She sees him walking in a straight line. That's not really her style. And they all got the same heartbeat, but hers is falling behind. Nothing in this world could ever bring them down. Yeah, they're invincible, and she's just in the background. And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in. I wish that I could be like the cool kids, like the cool kids.
โคตรดีใจเลยครับกราบสวัสดีครับที่ผม Genji tvggg ครับนี่นะโคตรดีใจแล้วครับ ได้100 sub สักทีนะครับที่ผมรอคอยมานาน100 sub 100 sub โอ้โห ได้แล้วนะครับ100 sub ดูแล้วว่าผมได้มาจากไหนนะรู้ไหมฮะดูมาจากไอเนี่ยฮะ YouTube
เดี๋ยวตำลึงแล้วนะตรงนี้ก็มี
Subscribe ออนไลน์หรือไม่รู้ไหนนะแอปเนี้ย เนี่ย ไลค์ Subscribe เนี้ย นี่ห่างหายกันไปนานนะแค่1 วันเองไปนานที่ไหน3 วันเอง ก็ ในที่สุดก็มาถึงนะ100 sub ผมรอคอยมานาน ก็
จีมึงไม่เอาเข้าไปแบงมึงมาชาร์จแบตหน่อยนะ
ก็แค่นี้นะครับ มีแค่นี้แหละ เสียงรบกวนโคตรเยอะไปละ